สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ้องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้อี่แม่จะพาเพื่อนๆ ทุกคนตี้ซับสไครบ์จ้องยูทูบอี่แม่นะเจ้า วันนี้จะพาทุกคนออกไปแอ่วชมสวนทุ่งอันตี้ฟาร์มเมอร์เปิ้นปลูกไว้ จะเป๋นเรปซีด เปิ้นฮ้องว่าเรปซีดอี้นะเจ้า กะอันจะเป๋นทุ่งสีเหลืองนะเจ้า ก็จะมีความสวยงามมาก แล้วก็เรปซีดนี่นะเจ้า เปิ้นจะปลูกไว้สำหรับเอาไว้เยียะเป๋นสกัดออกมาหื้อเป๋นน้ำมันอี้นะเจ้า เอาไว้ใจ๊สำหรับรถบัส หรือว่าอันรถยนต์อย่างอี้นะเจ้า อันนี้กะ ทีแรกอี่แม่ก็บ่ฮู้ว่ามันคืออะหยัง เกยขับรถผ่านมา แล้วก็ถามอันแฟนว่า อันนี้คือดอกไม้กะ หรือว่าเป๋นทุ่งดอกไม้ หรือว่าอะหยังสักอย่างนี่คือสีเหลือง คือสวยงามมาก อันแฟนก็แนะนำบอกว่า อันเนี้ยบ่ใจ้เป๋นดอกไม้เหมือนอย่างตี้เธอคิด อันสารสกัดตี้เขาเอามาปลูกตรงเนี้ย เขาก็จะเอาไปอันสกัดมาเป๋นเหมือนกับว่าเป๋นฟิว หื้อเป๋นคล้ายๆ กับน้ำมันอี้นะเจ้า ตี้จะเอาอันมาใจ๊ใส่กับอันรถบัสอย่างอี้นะเจ้า ต๋อนนี้ก็ออกเดินทางมาได้ประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะเจ้า กะบรรยากาศโซนนอกเมืองก็จะเป๋นประมาณนี้นะเจ้า วันนี้ฝนก็ใก้จะตกแล้ว แต่ว่าเฮาก็มีความตั้งใจ๋ตี้ต้องก๋านตี้จะพาทุกคนนะเจ้า ออกมาชมบรรยากาศนอกเมืองของอาเบอร์ดีนนี่นะเจ้า เพราะว่าอันอยากจะมาฮู้ว่าต้นไม้สีเหลืองๆ ก็คล้ายๆ กับดอกไม้เนี่ย ตี้เปิ้นปลูกขึ้นเต๋มสวนเต๋มฟาร์มสองข้างตางเนี่ย มันคือดอกอะหยังอี้นะเจ้า วันนี้อี่แม่ก็จะมาไขกำตอบว่า ดอกเรปซีดเนี่ยเปิ้นเอาไว้เยียะหยังนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ชมวิวข้างตางสวยๆ ไปก่อนนะเจ้า แล้วก็ฝนก็ใก้จะลงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็จะหาวิธีขับไปหื้อเถิงฟาร์มตี้เปิ้นปลูกต้นเรปซีดนี่หื้อได้นะเจ้า ไปฮับชมตวยกั๋นเลยเจ้า ส่วนมากแล้วนะเจ้า อันเปิ้นจะปลูกเรปซีดนี่ไว้จะเป๋นโซนด้านนอกหมดนะเจ้า เพราะว่าพื้นที่ในก๋านอันทำฟาร์มทำก๋านเกษตรนี่จะอยู่ในโซนนอกเมืองหมดนะเจ้า เพราะว่าในตั๋วเมืองอาเบอร์ดีนนี่ค่อนข้างตี้จะมีพื้นที่แคบมากนะเจ้า บ่สามารถจะมาปลูกอัน หรือว่าทำฟาร์มได้นะเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาก็ขี่เข้ามาเถิงตรงทุ่งตี้เปิ้นปลูกอันดอกหรือว่าต้นเรปซีดไว้แล้วนะเจ้า สองข้างตางตี้หันนี่ ซ้ายมือกับขวามือนี่นะเจ้า อันนี้ก็คือต้นเรปซีดตี้เปิ้นฮ้องว่าอันเอามาไว้เยียะเป๋นสารสกัดเกี่ยวกับน้ำมันอี้นะเจ้า กะเดี๋ยวพอขี่ขับไปเถิงตรงทุ่งก่อนจะเข้าไปในฟาร์มตี้เปิ้นปลูกไว้เยอะๆ นะเจ้า แม่ก็จะอันเข้าไปจอดรถแล้วก็จะพาเดินลงเข้าไปแอ่วตรงสวนตี้อันขับผ่านมาตะกี้นะเจ้า อันนั้นคือทางเข้ามานะเจ้า ใก้จะเข้ามาถึงโซนแล้วนะเจ้า ส่วนตรงนี้นะเจ้า กะมาถึงตรงทุ่งตี้อยู่โซนด้านนอกติดกับถนนนะเจ้า ก่อนตี้จะขี่เข้าไปโซนด้านในฟาร์มปู้นนะเจ้า อันนี้อี่แม่ก็มาแวะถ่ายหื้อชมด้านนอก เพราะว่าดอกขึ้นแบบว่าสีเหลืองทั้งเต็มทุ่งเลยนะเจ้า เต็มสองฝั่งข้างตางเลยนะเจ้า ตรงนี้ก็ฮ้องว่าเรปซีดนะเจ้า กะเปิ้นอันเอาไว้สกัด อันเป๋นน้ำมันตี้เอามาใจ๊กับอันรถ เอาใจ๊กับอันรถบัสอย่างอี้นะเจ้า อันนี้ก็คืออี่แม่ต้องย้อนกลับมาถ่าย เพราะว่าชอบความสวยงามของสีอันดอกไม้สีเหลืองนี่นะเจ้า คือสวยมาก เวลาขับรถผ่านมานี่คือจะเป๋นสีเหลืองสองข้างตางเลยนะเจ้า บรรยากาศแบบนี้จะชมได้เฉพาะนอกเมืองของอาบาดีนเท่านั้นนะเจ้า เพราะว่าโซนในเมืองนี่กะจะเป๋นแหมแบบนึ่ง ก็จะเป๋นตึก เป๋นหมู่บ้านอย่างอี้ส่วนใหญ่ แต่โซนนอกเมืองนี่ตี้อี่แม่ชอบขับรถออกมาเที่ยวบ่อยๆ นี่นะเจ้า ก็จะหันอันดอกไม้ป่า ก็จะหันอันสองทุ่งตรงฟาร์มเปิ้นก็จะปลูกเป๋นเรปซีดแบบนี้เต็มหมดเลยนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ปาทุกคนขี่ย้อนเข้ามานะเจ้า เข้ามาแหมตางนึ่งเพื่อตี้จะขี่เข้าไปตรงโซนฟาร์มด้านในนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นโซนฟาร์มตี้เฮาจะขี่รถเข้ามา จะออกจากอันตั๋วถนนหลักเข้ามาแหมประมาณ 5 ถึง 6 กิโลนี่นะเจ้า เฮาขี่รถเข้ามา ต๋อนนี้กะจอดรถเรียบร้อย ลงมาแอ่วตรงทุ่ง อันนี้ก็คือบรรยากาศนะเจ้า ของอันโซนอันฟาร์มตี้เปิ้นปลูกเป๋นเรปซีดตรงนี้ไว้นะเจ้า กะจะใจ๊สารสกัดเนี่ยจากดอกไม้สีเหลืองๆ นี่นะเจ้า แล้วเปิ้นจะเอาไปอันเนี่ยเป๋นสารสกัด ก็จะออกมาเป๋นเหมือนน้ำมัน เป๋นออยล์อย่างอี้นะเจ้า เพื่อตี้จะเอาไปใจ๊กับรถ กับรถบัสอย่างอี้นะเจ้า กะสารสกัดเหล่านี้นะเจ้า เปิ้นก็จะเอาอันเข้าไปตี้โรงงาน แล้วก็จะเอาไปเยียะเป๋นสารสกัดออกมา เพราะว่าอันโซนตี้อยู่ด้านนอกนี่นะเจ้า เวลาตี้เปิ้นปลูกเป๋นอันต้นเรปซีดหมู่นี้นะเจ้า เปิ้นจะสามารถปลูกได้เยอะนะเจ้า เพราะว่าพื้นที่แล้วก็ก๋านอันปลูก ก๋านดูแลนี่ค่อนข้างตี้จะง่ายกว่าโซนตี้อยู่ใก้ๆ ในตั๋วเมืองนะเจ้า เพราะว่าโซนตี้อยู่ด้านนอกนี่เปิ้นจะมีพื้นที่ในก๋านเพาะปลูกเกี่ยวกับก๋านเกษตร แล้วก็เป๋นอันเกี่ยวกับฟาร์มเมอร์อย่างอี้ จะอยู่โซนตี้คันทรีไซด์ จะอยู่โซนด้านนอก นี่เป๋นส่วนใหญ่เลยนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าก็คือโซนทุ่งอันเรปซีดนะเจ้า ตี้อันอี่แม่กึ๊ดมาตลอดว่านี่คือดอกไม้สวยๆ อี้นะเจ้า เป๋นดอกไม้ป่าอย่างอี้ แต่บ่ใจ้นะเจ้า คือเปิ้นปลูกเพื่อตี้จะนำเอาอันดอกตรงนี้นะเจ้าไปสกัด เพื่อหื้อเป๋นอันน้ำมันนะเจ้า เอามาใจ๊กับรถ เอามาใจ๊กับอันรถบัสอย่างอี้นะเจ้า แล้วก็อันสารสกัดน้ำมันตี้ได้เปิ้นก็จะเอาไปเข้าอันในแฟคทอรี่ เอาไปเอาสกัดตั๋วอันน้ำมันออกมาแล้วก็เอามาใจ๊นะเจ้า ส่วนตรงนี้นะเจ้า ก็ขี่ออกมานะเจ้า อันนี้ก็คือทางออกตี้เฮาขี่ออกมา ก็วิวทิวทัศน์นี่ก็จะสวยมากนะเจ้า ก็สองข้างตางตี้เฮาหันสีเหลืองๆ นี่ก็จะเต็มไปด้วยอันเรปซีดหมดนะเจ้า เพราะว่าอันนี้ก็เปิ้นจะปลูกไว้ทั้งสองข้างตางนะเจ้า อันก็จะเป๋นโซนฟาร์มตี้เปิ้นเอาไว้ปลูก แล้วก็อันถ้าเข้าไปในสุดปู้นก็จะมีฟาร์มแหมนะเจ้า แต่วันนี้แม่พาชมในโซนด้านหน้าด้านนอก แล้วก็ขี่เข้ามาชมด้านในนะเจ้า อันนี้ก็คือเอามาฝากหื้อทุกคนได้หันบ้านเมืองเขาตวยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนะเจ้า พาชมดูเรปซีดตี้เมืองอเบอร์ดีนนี่นะเจ้า ก็จบลงแล้วนะเจ้า ขอบคุณทุกคนนะเจ้า ตี้กดติดต๋าม กดซับสไครบ์นะเจ้า เดี๋ยวกดติดต๋ามจ้องยูทูบอี่แม่ไว้นะเจ้า จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาอัปโหลดหื้อได้ชมนะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อจ้องยูทูบแชนแนลของอี่แม่ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย